เปิดเทอมวันแรกอาจารย์ก็ให้ทำงานอีกแล้ว ไอ้เป็ดแม่งก็ไม่อยู่
มันอยู่กับแฟนมันบอกเดี๋ยวมันตามมา
มันบอกมึงใช่ไหม
เออ
ช่างเรื่องไอ้เป็ดเลย มึงเคยได้ยินตำนานเรื่องเล่าของยิมนี้เปล่าวะ
ไม่เคย
เรื่องอะไรวะ
เดี๋ยวกูจะเล่าให้ฟัง มีคู่รักคู่หนึ่งอ่ะ สุดท้ายอ่ะวิญญาณก็ยังวนเวียนอยู่ที่นี่
โหยเฮีย เรื่องเล่าอะไรอย่างงี้มึงเชื่อด้วยเหรอวะปัญญาอ่อน ถ้ามันมีจริงนะขอให้มันมาเลย ถ้าเป็นผีเด็กนะกูเตะให้คว่ำเลย แต่ถ้าเป็นผีผู้หญิงนะกูจับซ้ำทำเมียแม่งเลย ขอแบบขาวๆนะ
ครับผมขอให้เจอจริงนะครับสาธุสาธุ
ได้เจอแน่
ให้มันมา
วอนเกิน
อยากโดนสักที
พวกก็ซ่าได้เจอแน่
ยังไม่เคยเจอเลยว่ะชีวิตเนี้ย วางตรงไหน
ตรงนี้ก็ได้
ยังแม่งมาสั่งงานกับฉันกระชิดอะไรอย่างนี้ <coughs> มืดแล้วกูยังไม่ได้กลับบ้านเลย
จริงว่ะ เหนื่อยก็เหนื่อยหิวก็หิว เออพวกมึง
ฮะ
เดี๋ยวกูฝากจัดการต่อด้วยเดี๋ยวกูไปช่วยงานตึกนู้นก่อน
ไปไหน
โอ้
เออเดี๋ยวต่อให้
เจอกันไหม
จบแล้วอย่างงี้
เหลือเยอะอยู่นะ ฮะ มันบอกไปตึกนู้น แต่น่าจะโยนงานอะ
ทิ้งเลย
เออ
ทำหรอ
เออวางก่อนวางก่อน แม่งหนักไปไหวท็อป
ไม่ไหวอะ
เออหาคนมาช่วยดิ
ไอ้เป็ดไอ้น้อง มาช่วยหน่อยดิเอ๊ะนายด้วยนายด้วย หลอดไฟอ่ะ
โอเค
น้องใกล้เสร็จกันยังเนี่ยวันนี้แม่พี่ไม่อยู่พี่ต้องรีบปิดทีม
ใครวะ
ลูกปั๊มไปบ้าน โอเคครับพี่ รอแป๊บนึงครับ ไอ้เป็ดกลับบ้านได้แล้ว
เฮ้ยพวกมึง กุญแจรถกูไม่อยู่ในกระเป๋า น่าอยู่ข้างบน มึงไปก่อนเลยก็ได้ เดี๋ยวกูตามไป เออ เดี๋ยวกูตามไป เฮ้ย ใครอ่ะ เฮ้ยเฮีย
ไอ้สัตว์แฟดทำเฮียอะไรเนี่ย มาตั้งนานลองปิดแฟลชดิ
มาไม่ให้สู้ไม่ให้เสียงกูก็ตกใจดิ
มาทำเฮียอะไรตั้งนานแล้วเนี่ย
โอ้โห มาอย่างงี้กูตกใจดิ
แล้วไหนของมึงอะ
นี่ไงกูเจอแล้วเมื่อกี้มันตกอยู่ตรงนู้น
เจอแล้วมึงจะไปไหนเมื่อกี้
ก็ประตูได้ยินเสียงอะ
เหลือเธอไปที่
มาตรงนี้หน่อย
ตัวนี้ไม่ต้องละพอละ เป็ดดึงแรงกว่านี้หน่อยดิ เออนั่นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวมาปวดเยี่ยว
โอเคเพื่อน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
แล้วก็คิมดึงขึ้นอ่ะดึงขึ้นเออนั่นแหละพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอ้าใครอยู่ในห้องน้ำวะ ก็ยังอยู่ครบนี่หว่า ใครอยู่ในห้องน้ำวะ
ใครอ่ะ
กูแล้วกูแล้วอย่าทำอะไรผมเลยอย่าทำอะไรผมเลยผมไม่ได้จะลบหลู่ผมกลัวแล้วผมกลัวแล้วผมกลัวแล้ว
กูไม่ไร
ไม่เป็นไรเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นวะมึงเจออะไรมา
กูเชื่อแล้วเว้ย เชื่ออะไรวะ
เฮีย นั่นน่ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไฟดับได้ไงอ่ะ
กูมีไฟฉายแป๊บนึง เหี้ยอะไรวะนะวะ
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
ไอพีทไปไหน พีท พีทอยู่ไหนวะ เฮ้ย
ท็อปมานี่ เหี้ยเบาๆดิปิดไฟด้วยมึง
พวกคุณคิดว่าจะหนีพ้นเหรอ
อะไรใหญ่เขาปะ
ปล่อยแม่งเถอะ
ไม่ได้นุ้ยเพื่อนเรา
เฮ้ยแต่กูมีของดี
เอาไม่เอาดิ
ไป เนี่ยยัง วิ่ง พี่รอกูด้วย
ปล่อยเพื่อนกูผี ปล่อยเพื่อนกู
ช่วยนะเพื่อนกูมีของดี
เฮ้ย
มาแล้วนั่นไงฮะ เฮ้ยไม่เป็นไรแล้ววะ
เฮ้ย
เฮ้ยกูมีอีกอย่างนึงมีน้ำมัน
มาเลยมาเลย
เฮ้ย ไม่เป็นไรเลยวะ เฮ้ยทำไงวะเนี่ย
ไปดีกว่า
ไหวไหมไหวไหม
เฮ้ย
ออย ออยใช่ไหมอ่ะ พี่ขอโทษ ที่หนูเป็นอย่างนี้เพราะว่าพี่ใช่ไหม ที่ทำให้หนูเข้าใจผิด
เฮ้ยไผ่
ว่าไงพี่
มันจะวันเกิดออยแล้วอ่ะ พี่เอาอะไรไปให้ออยวะ
แล้วพี่ออยชอบอะไรอ่ะ
ก็แบบ ของน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
เดี๋ยวหนูหาให้นะ หนูว่านั่นอันนี้เลย
เอออันนี้ก็น่ารักนะเนี่ย
หนูว่าพี่ออยชอบ
ไปติดผมวะ
อะไรอีกอะ
ใบไม้เนี่ย
เอาให้หน่อย
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว เอาเป็นนี้เหรอ
อันนี้แหละ
มันไม่ใช่ความผิดของพี่หรอก
เสียงดังเลยเนี่ยยังไม่กลับบ้านเลยทีเนี่ย
พี่ช่วยผมด้วยพี่
แต่เขา เฮ้ยอีหนูทำอะไรอ่ะ
เปล่าเปล่าค่ะ
อีหนูทำอะไรอ่ะ ฮะ ทำอะไร อย่าขัดขืน อะไรวะเนี่ย ชิบหายแล้ว ไม่หายใจ ทำไงดีวะเนี่ย กูไม่ได้ทำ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  ไม่ใช่ มันไม่ใช่เพราะกู กูไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นอุบัติเหตุ
เอาไงอะเอาไงอะ แจ้งตำรวจเหรอ แจ้งโรงพยาบาลดิแจ้งตำรวจไหม ครับครับ
เอ้าประตูไม่ได้ปิด น้องทำอะไรอ่ะทำไมไม่กลับบ้าน
กอดหน่อยกอดหน่อย กอดกอดกอดหน่อย กอด
ครับเจ้าสาว
เออ กอดกันหน่อย กอดกันหน่อยโอบไหล่โอบไหล่
เออ
จุ๊บหัวจุ๊บหัว รีบเดินหน่อยรีบเดินหน่อยรีบเดินหน่อย พอแล้วพอแล้ว มันมีฉาก
จำพี่ได้ไหมเนี่ย
มึงบอกมึงใช่ไหม
ช่างแม่งเลยไอ้เป็ดเลยมึงเคยได้ยินตำนานเรื่องเล่าปะ
เรื่องเล่าอะไรวะ
ของยิมเนี่ย
ลองเล่ามาสิ
เลย อ้าว1 2 3แล้วเพื่อน
ดังๆดังๆดัง
นี่คือถ่ายแล้ว อ้าวมึงก็บอก
เฮ้ยทำเหี้ยอะไรไม่เดินในนั่นน่ะ
เอ้าประตูไม่ได้ปิด
อ๋อนี่อ๋อไอ้เหี้ยไม่บอกเลยอะ